สวัสดีครับ สวัสดี อาจารย์และ FC ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม อยู่กับผมสายစ္ดำนกเขาใหญ่นะครับผม คือตอนนี้ นกเขาใหญ่ต่อดินเจ้ามหาเทพ ห่วงขา01นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็น ลูกของเจ้ามหาเฮงบวกม้าดำ ของฮาร์ดนกเขาใหญ่นะครับผม ซึ่งตอนนี้เขา อายุได้6เดือน 6 เดือนเต็ม เพิ่งจะถ่ายขนเสร็จนะครับผม ซึ่งเมื่อ 3-4 วันเนี้ย พอเขาถ่ายขนเสร็จ เขามีอาการคึกโตเป็นหนุ่มนะครับผม แล้วคึกจัดมาก ขันโยน ขันคู ขันโยน ขันเรียก แล้วก็คูใส่นกต่อ ทั้งวันครับผม หันหน้าไปหาไอ้เจ้าสามเลยครับผม เจ้าสามกับไอ้เจ้าหัวโล้นพุทโธเนี่ยอยู่ต่อหน้าก็เลย คือกิบปีกสู้คือไม่ยอมเลยครับผม คึกจัดจริงๆ ซึ่งตอนเนี้ย ผมพร้อมที่จะให้เขา ขึ้นชานละ ย้ายจากกรงคอนโดนะครับผม มาขึ้น ชาน ซึ่งผม ได้จัด ชาน เพื่อที่จะให้เขาได้ขึ้นชาน นี่ครับ ผมได้จัดมาแล้ว ใบใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวยังไง เรามาแกะชมกันนะครับ ว่าหน้าตาจะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันครับผม นี่ครับผม ชานใบใหญ่มากนะครับผม ใหญ่และกว้างมาก แพ็ค ถือว่าแพ็คมาดีมากครับผม แพ็คมาได้หนามาก แพ็คมาเยี่ยมเลยครับผม ชานใบนี้เป็นหวายเทียมนะครับผม ซึ่งตัวหวายแท้เนี่ยผมได้สั่งไปหลายเจ้าแล้วแต่พอดีของเขา ขาดตลาดหวายแท้ ซึ่งผมต้องรอ อีกหลายเดือน ผมก็เลยสั่ง เจ้าหวายเทียมตัวเนี้ยมาใช้งานก่อน ซึ่งตอนนี้เจ้ามหาเทพเนี่ย คึกจัดมากครับผม ช่วงนี้คึกทั้งวันครับผม ขันโยนขันเรียก ตั้งแต่เช้าครับผม คึกจัดมากช่วงนี้ นี่ครับผม มีแก้วน้ำ4ใบมาด้วยครับผมแก้วน้ำแก้วอาหาร เดี๋ยวผมแกะนะครับแพ็คมาดีเยอะ แพ็คมาดีมากครับผมหนามาก ชานใบใหญ่มากครับผม ไอ้เจ้ามหาเทพเนี่ย ตอนนี้อายุ6 เดือนเต็มแล้วนะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยคึกจัด และผมเนี่ยพร้อมที่จะ ให้เขาขึ้นชานและผมพร้อมที่จะฝึก เขาละ เดี๋ยวต้องมาติดตามกันครับผมว่า เวลาที่เขาลงดินออกสนามจริง เขาจะได้ลีลา โยนคู เรียกคู แล้วก็ มีโผนคู และก็ ยังไง เดินย่องยืนย่องเหมือนไอ้เจ้ามหาเฮงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเดินย่องเนี่ยลีลานะสวยงามมากเลย 3 4 9 ขู่แล้วก็เดินย่องเดินย่องครับผม เดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึงครับผม แพ็คมาดีมากครับผม มี ห่อด้วย บับเบิ้ลบอล ชั้นในนะครับผม แล้วพันด้วย เทปอีกชั้นหนึ่ง ถือว่าแพ็คมาดีครับผมกันกระแทก มาถือว่าเยี่ยมเลย ชานใบใหญ่มากครับผม โอเคครับผม เสร็จหมดแล้ว โอ้โห ใบใหญ่ครับผม มีแก้วอาหารมาให้ 4 ใบนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่อาหารนกเขาใหญ่ และอาหารนกเขาชวามิลเลตและน้ำแล้วก็ดินดำให้เขา อันนี้ เป็นถาดรองขี้นกนะครับผมด้านล่าง ใบใหญ่ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมจะวัด ขนาด ของชานให้ดูนะครับผมว่าเขา ขนาดไหนกัน ขนาดของเขา61 เซนครับผม ขนาดของเขา61 เซน ส่วนช่องว่างของคอนที่เขายืนนะครับผมประมาณ30 เซนครับผม สวยครับผม งานสวยงานละเอียดมากครับผมงามครับผม30 เซนแล้วส่วนความสูงครับ ความสูง จากถาดรองถึงช่วงนี้ครับผม อยู่ที่46 เซนครับผม จากตรงนี้นะครับผมจากตรงนี้46 เซน แล้วส่วนความกว้างเขาด้านข้างเขากว้างนะครับผม อยู่ที่74 เซนครับผม กว้างมากครับผม74 เซนโดยประมาณนะครับผมใบใหญ่มากครับผม มีพรมรองด้วยนะครับผม พรมรอง เวลาเขา เดินเล่นอยู่บริเวณนี้นะครับผม นี่ครับ ช่วง ถือว่าใบใหญ่ครับผม จาก คอนถึงนี่นะครับผม18 เซนนะครับผม18 เซนถ้าถึงตรงนี้ก็ประมาณ 29.5 ผมจากขอบตรงนี้ ใบใหญ่ครับผมใบใหญ่มากสวยครับ งานสวย ฝีมือ เนียนครับ เดี๋ยวยังไงถ้าท่านใดสนใจ ชานนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เฟซ ที่หน้าคลิปนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามก็ดูนะครับผม นี่นะครับ สวยครับผม เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วัน เดี๋ยวผมจะจับเจ้ามหาเทพขึ้นชานนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผม ว่า เขาขึ้นชาน แล้วเขาจะมีปฏิกิริยาการเป็นยังไงบ้างหลังจากเขาได้ขึ้นชาน สวยครับผม ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของใครนะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ